สุดยอด 14 ผลไม้ ต้านมะเร็งช่วยต่อต้านป้องกันและก็ยับยั้งมะเร็งครับถ้าเรากินผลไม้ 14 ชนิดนะครับทุกๆวันครับรับรองสุขภาพของเราดีและก็ปราศจากไอ้เจ้ามะเร็งโรคร้ายอีกครับผม 1 ครับทับทิมมีกรดไฟโตนิวทรีนครับแล้วก็กรดเอลจิกเป็นกรดที่ช่วยป้องกันการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ในร่างกายของเราครับรวมทั้งยับยั้งการขยายของเซลล์ที่ผิดปกติอาจจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ครับและสามารถป้องกันมะเร็ง ได้เกือบทุกมะเร็งครับโดยเฉพาะมะเร็งปากมดลูกครับที่เป็นมะเร็งของผู้หญิงครับผม 2. มะขามป้อมครับ มะขามป้อมเป็นผลไม้อีกชิ้นหนึ่งที่มีกรดเอสลาอีกทั้งยังมีวิตามินซีสูงทั้งยังมีกรดฟินเลลินและสารพีนอต มะขามป้อมเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณช่วยป้องกันมะเร็ง 3. มันเทศมันเทศทุกชนิดครับมีคุณสมบัติป้องกันมะเร็งครับผมอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตเบต้าแคโรทีนไฟเบอร์วิตามิน A วิตามิน C โอ้มีหลายเยอะของสารนะครับแล้วก็มีไรโบฟลาวินครับแล้วก็มีกรดฟอลีพีนอล antioxidant ครับคาเฟอิกและกรดคาเฟโออิลคาวานิกครับช่วยป้องกันมะเร็ง รวมทั้งลดความเสี่ยงเป็นมะเร็ง 4 ครับมะละกอครับ มะละกอนะครับอุดมไปด้วยวิตามิน A สารเบต้าแคโรทีนครับช่วยบำรุงสายตาช่วยต่อต้านมะเร็งยังมีวิตามินซีแคลเซียมฟอสฟอรัสธาตุเหล็ก 5 ครับผมแก้วมังกร แก้วมังกรครับมีสารต้านมะเร็ง และการรับประทานแก้วมังกรเป็นประจำครับก็สามารถป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือดลดความอ้วนและช่วยในระบบการขับถ่ายครับเพราะว่าเจ้าแก้วมังกรมีกากใยไฟเบอร์ที่สูงและก็มีวิตามินซีที่สูงมากเลยครับผม 6. มังคุดครับผม มังคุดครับจะมีสารต่อต้านเซลล์มะเร็งครับมีสารที่เรียกว่าเซนโทนครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งที่มีประสิทธิภาพสูงมากครับสามารถซ่อมแซมเซลล์ส่วนต่างๆที่ถูกทำลายไป โดยนะครับจะช่วย ต่อต้านและก็ยับยั้งมะเร็งที่ อาจจะเกิดขึ้นได้แก่ร่างกายของเราครับผม 7 ครับผมองุ่นมีคุณสมบัติช่วยต่อต้านยับยั้งมะเร็งครับ ได้ดีมีวิตามินและสารอาหารที่พบในองุ่นทุกชนิดมีผลโดยตรงในการป้องกันโรคมะเร็ง 8 ส้มและตระกูลผลไม้ส้มทุกชนิดครับ ส้มนะครับอุดมไปด้วยวิตามินซีครับในส้มยังมีคุณสมบัติต้านมะเร็งโดยเฉพาะป้องกันมะเร็งเต้านมเพราะว่าในส้มมีกากใยไฟเบอร์ที่สูงมากเลยครับ9แอปเปิลเขาบอกว่ากินแอปเปิลวันละ1ผลหรือ2ผลเท่ากับมีหมออยู่ใกล้ตัวเราครับแอปเปิลนะครับเป็นผลไม้ที่มีคุณประโยชน์ในเรื่องการลดความเสี่ยงโรคมะเร็งอีกทั้งยังป้องกันโรคมะเร็ง ตั้งแต่สาเหตุของโรคเลยทีเดียวครับเนื่องจากมีสารฟลาโวนอยด์ในปริมาณที่สูงมาก เปลือกและเนื้อครับสามารถช่วยล้างพิษออกจากร่างกายช่วยป้องกันอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยครับผม 10 สตรอเบอรี่ครับ ที่มีสารไฟโตนิวทรีนครับผมหรือสารพฤกษาเคมีบวกกับมีวิตามินซีและแร่ธาตุดีๆครับอีกหลายชนิดในสตรอเบอรี่ก็เป็นส่วนสำคัญครับในการต้านเซลล์มะเร็งและมีสรรพคุณบำบัดโรคโดยเฉพาะนะครับมะเร็งในเต้านมครับผม 11 ครับผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่ครับ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทุกชนิดครับมีสารช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้เกือบทุกมะเร็งนะครับโดยเฉพาะครับในผลไม้แบล็คเบอร์รี่ครับจะมีคุณสมบัติต้านมะเร็งที่โดดเด่นกว่า เนื่องจากมีสารพฤกษาเคมีจำพวกแอนโทไซยานิกสูงซึ่งช่วยชะลอการเกิดเซลล์มะเร็งแถมยังรักษาป้องกันมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยครับผม 12 ครับผลไม้คือเลมอนครับในเลมอนครับมีวิตามินซีและกรดหลายชนิดครับในผลเลมอนสามารถป้องกันมะเร็งช่องปากมะเร็งลำคอและมะเร็งในช่องท้องได้หากดื่มน้ำเลมอนคั้นสดๆวันละ1แก้ว กาแฟเป็นประจำทุกวันก็จะดีต่อสุขภาพของเรามากเลยครับ 13 ครับ กีวี อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระวิตามินซีวิตามินอีลูตีน และสังกะสีมีประสิทธิภาพ ช่วยต่อต้านเซลล์มะเร็งได้อยู่หมัดครับเพียงแค่กินกีวีสดวันละครึ่งลูกหรือ1ลูกครับเท่ากับว่าเราได้กินอาหารเพื่อสุขภาพเลยครับเพราะมันช่วยยับยั้งป้องกันมะเร็งได้ดีมากๆเลยครับผมต่อมาครับผลไม้สุดท้ายครับ14อะโวคาโดครับราชาของผลไม้เหมือนกันครับอะโวคาโดนะครับสารพฤกษาเคมีครับผมมีส่วนช่วยป้องกันความผิดปกติของ เซลล์ครับป้องกันเซลล์ในร่างกายไม่ให้เกิดเนื้อร้ายกำจัดเซลล์ที่ตายรวมทั้งยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติที่จะทำให้ก่อเกิดมะเร็งได้ครับแล้วอะโวคาโดครับก็ยังเป็นอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่ ลดความอ้วนหรือว่าช่วยเกี่ยวกับ ระบบการขับถ่ายดูแลผิวพรรณของเราด้วยครับอะโวคาโดครับ แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ50 60ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน